กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม MidtionG แล้วก็วันนี้มาอยู่ในเกม Tarisland นะครับจริงๆก็ไม่ใช่เกมหรอกครับ มันเป็นหน้า login นะครับนะ ก็ มันมีอีเมลส่งมาให้ผมน่าจะผมเข้าไปทดสอบได้มั้งนะผมคิดว่างั้นมันอยู่ในช่วงทดสอบไม่รู้มันมีอีเมลมาให้ลิงก์ดาวน์โหลดนะทีแรกนึกว่าลิงก์หลอกนะครับหลอกไอ้ลิงก์ลิงก์มิจฉาชีพเปล่าแต่ไม่ใช่ครับ ก็เลย ลองกดมาโหลดเล่นนะครับนะก็ถือว่าก็สนุกดีแต่ผมขี้เกียจเล่นนะนะ แต่ว่าไอตอนมาโหลดทีแรกครับ ผมก็ login ไปด้วย Google ของผมนะครับนี่ แบบเนี้ย login แบบนี้ไป นะครับนะ ปึ๊บอ่า แล้วก็กดดำเนินการไป นะครับ ด้วยความเขาเรียกไงความขี้เกียจนะครับนะ อ่าเรียกว่าความขี้เกียจนะครับ แน่นอนครับมันก็ให้อัปเดตซึ่งเกม มันก็อัปเดตกัน สิบแปด กว่าจิก นะครับนะจริงๆผมจะข้ามไปก็ได้ครับ อันนี้ คือมันเป็นผมจะมาโชว์ปัญหาไอ้ น่าจะเป็นปัญหาไอ้มือ หนึ่งสี่ซุซุซุอะไรสักอย่างนะครับนะตอนเข้าเกมทีแรกนะครับนะ ถ้า มันก็ต้องโหลดนะคือ client มันเนี่ย เปลี่ยนอีเมลทีแล้วมึงโหลดใหม่สิบแปดจิกยี่สิบจิกตลอดเลยผมไม่เข้าใจว่าทำไมวะ ทำไมทำทำออกมาแบบนี้นะก็ไม่รู้ว่ามัน closed beta อยู่แล้วมั้งนะ เออ มันก็เลย หลอนๆนิดนึงนะครับเกมอาจจะหลอนๆนิดนึง เหมือนเครื่องกูก็มีอยู่เครื่องเดียวนะคอมพิวเตอร์ <laughs> แต่มึงโหลดทุกรอบเลยเวลาเปลี่ยนอีเมลเนี่ยเพื่ออะไรไม่เข้าใจจริงๆเลย เออ ไม่รู้ว่าเข้าเกมแบบคุณเล่นเกมแล้วแล้วออกมาคุณต้องโหลดทุกรอบหรือเปล่านะอันนี้ก็ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะครับแต่ไม่เป็นไรแล้ว อาจจะ skip ไปทางหน้าโหลดแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกันนะระหว่างที่มันโหลดเนี่ย โอเคเสร็จแล้วนะครับนะ <laughs> หลังจากนอนรอกันมา <laughs> จากนั้นแล้วกด launch ไปนะครับมันก็เกมมันจะขึ้นว่าเอ้ย process fail ไอศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่นะครับนะ อ่า เห็นไหมว่ามันเล่นไม่ได้นะครับนะเรียกว่า เอ่อ ไม่รู้ทำไมนะครับอ่ะออก logout ไอ้ตรงนี้ที่เราไม่ชอบนะครับนะ logout มาเสร็จนะครับนะซึ่ง ไอ ดี เมื่อกี้ผมก็กดให้ดูนะครับไออีเมล ไอ้ Google เนี่ยว่าผมใช้ อีเมลผมนะนี่นี่เห็นไหมอีเมลเดียวกันนะครับกับที่ที่อยู่หน้าเกมนะครับเหมือนกันเลยไม่ต่างกันนะครับมาแต่ เข้าไปแล้วเอ่อกด launch เกมไม่ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะ ใช้ password นะครับอันเดียวกันแหละ อีเมลเดียวกันเลยนะครับนะ เดี๋ยวกูก็ต้องมานั่งโหลดแพทอีก <laughs> โอ้ย อะไรของมึงวะเนี่ย โอ้หรือหนักกว่าเดิมด้วย เหมือนกับเกม เอ่อ เกม เกมอาจจะมีอยู่ประมาณ สิบแปดจิกครับ แต่ไอที่คุณเล่นไป ไอที่คุณเล่นไปอ่ะ ตอนเข้าเกม ตอนที่ผมเล่นไป ผมก็เล่นไปหน่อยนึง ขนาดไฟล์มันเพิ่มขึ้นปะวะ <laughs> ขนาดไฟล์มันโตตาม process คนเล่นเกมหรือเปล่าวะ ก็ดู ครับ ระหว่างนี้ก็รออีกเช่นเคยนะครับ นอนรอกันไป โอเค เสร็จ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรากดร้านเกมไป อีเมลเดียวกันเลยนะ <laughs> โอเค เข้ามาได้แล้ว เนี่ยครับ ก็อย่างที่เห็น เอ่อ ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับนะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ อืม ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับนะ อ่า มันก็คงมีประโยชน์สำหรับบางคนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับตอนที่คุณใช้ สมัครในการล็อกอิน closed beta ไอ้ลองทดสอบนะครับนะ แล้วก็รอจับฉลากเดี๋ยวถ้าคุณอาจจะได้ แต่ว่าไอ้ตอนที่สมัครอ่ะ ไม่แน่ใจว่าสมัครเราสมัครโดยใช้อีเมลใช่ไหม อ่า แต่พอเวลามันมีล็อกอินอ่ะ มันจะมีล็อกอินแบบอื่นมาให้นะครับนะ ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ ผมก็เลยทีแรกผมก็อย่างเงี้ยครับ แล้วกดเข้าไปใน Google เพราะว่ามันใช้อีเมลเดียวกันแหละ แต่มันก็ขึ้นไอ้แสนสี่หมื่นสี่อะไรของมันเนี่ยนะครับนะ แต่พอก็เลยลอง เอ๊ะ ไหนๆลองล็อกอินโดย password ดูดิ มันดันได้ซะงั้นนะครับ มันก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับนะ ก็หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ก็มาแค่นี้ครับนะ ก็ผมเช่นทีครับ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ชอบกดไลค์ใครหน่อยครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยครับ เรามามีสะอาดปักหมูเข้าเวลาพอไหน ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ เอ่อ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ เดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับ กับผมเช่นทีครับ กราบสวัสดีครับ
Just so.